สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะมาวาดภาพด้วยสีอะคริลิกกันแล้วครับนี่กับสีอะคริลิกครับเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็มีพู่กันครับสำหรับวาดภาพ นี่ครับน้ำไว้ล้างพู่กันแล้วก็มีผ้าเช็ดพู่กันครับ ก็เฟรมผ้าใบเตรียมให้เรียบร้อย ก็วันนี้จะมาวาดภาพที่เป็นน้ำตกครับ ก็เริ่มต้นนะครับใช้สีขาวผสมสีฟ้า ใส่สีแดงน้อยๆลายเป็นท้องฟ้าด้านบนสุดครับที่สีไอ้ขาวก่อนก็ เอาสีฟ้าที่ได้เจือจางด้วยสีขาวเพื่อให้มันอ่อนขึ้น แล้วค่อยๆตีด้านบนสีฟ้าหลังจากนั้นก็ลายสีขาวมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นก้อนเมฆ นี่ครับ ค่อยๆใช้พู่กัน ขยี้เฟรมที่เป็นเฟรมผ้าใบครับ ถ้าเป็นกระดาษนี่ทำไม่ได้เพราะว่ามันจะขาดแต่นี่ไม่เป็นไรเพราะเป็นผ้า ก็ใช้ สีขาวแตะไปเรื่อยๆกลายเป็นก้อนเมฆ ค่อยๆเติมสีขาวไปเรื่อยๆครับ ตีให้มันฟุ้งเหมือนก้อนเมฆ ต่อมาครับ ก็ ด้านล่างก็เอาสีน้ำเงินผสมสีแดง ตีล่างให้เป็นเงาของน้ำตกเดี๋ยวเตรียมไว้วาดน้ำตกครับ ตีไปเรื่อยๆให้เป็นเงา แล้วก็ด้านบนก็จะวาดเป็นภูเขา ภูเขาที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ครับก็เหมือนกันกับลง โดยสีน้ำเงินผสมสีแดง ให้มันดูเข้มๆไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ใช้เหล็กครับใช้เหล็กก็จะว่าเกรียง แตะสีขาว มาปาด ตรงที่เป็น รอย น้ำแข็งที่ปกคลุมภูเขา ค่อยๆแตะเข้ามาเรื่อยๆ ใช้เกรียงเหล็กเนี่ยแตะเข้ามานี่มันจะทำให้ดูเป็นมิติ ค่อยๆปาดเข้ามาครับตรงเงาก็แว่นวายตรงแสงก็ ใช้เกรียงปาด ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ ดูแล้วก็เป็นแสงของน้ำแข็งของหิมะที่ปกคลุมภูเขา ด้านบนกับก้อนเมฆมันสีเริ่มแห้งแล้วก็ใช้สีขาวไปแตะเพิ่มเติมเพื่อให้ก้อนเมฆเนี่ยมัน เด่นออกมามากขึ้นตะกี้ตอนที่มันเปียกๆเนี่ย เราแตะไปมันก็จมมันก็กลืนลงไป พอตอนแห้งแล้วก็มาแกะครับ ส่วนน้ำมานิดนึงก็เป็นภูเขาที่สีเขียวๆก็เอาสีเขียวเข้มไปลง ด้านล่างก็เป็นสีน้ำตาลผสมเข้าไป กลายเป็นก้อนหินที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็เอาสีเขียวไปทาปกคลุม เดี๋ยวข้างหน้าเราจะแตะเป็นใบไม้ที่น้ำตกครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเงาของมันเนี่ยที่เป็นทึบๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆใส่แสงเข้าไปเรื่อยๆที่น้ำตกที่นี้ก็ทำให้เป็นมอกๆนะครับเอาสีขาวผสมเข้าไปแล้วก็ค่อยเกลี่ยเกลี่ยเข้าไป ทำเงาของน้ำตกก่อนครับ เดี๋ยวพอเราใส่สีขาวมันก็จะได้เห็นชัดมากขึ้นครับ ด้านล่างก็เหมือนกันน้ำที่ไหลลงมาก็ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็สีเขียวเชื่อมเข้ามา ข้างหน้าก็เป็นก้อนหินที่น้ำตกก็ใช้เหล็กไปขูดขูดขูด ให้มันแลเป็น เว็บๆของก้อนหินครับ ใช้เหล็กใช้เกลียงเนี่ย ไปผสมสีน้ำตาลกับสีขาวเกลี่ยเป็น ก้อนหินที่แลบเข้ามาที่น้ำตก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วยังก็ใช้พู่กันไปแต่งครับ ให้มันดูมีแสงมีเงามากขึ้น ด้านหลังก้อนหินถ้าอยากให้ชัดก็เอาสีทึบๆครับ ก็สีน้ำเงินผสมสีแดงนี่แหละไปทึบใส่กันลางให้มันดู มีเงามากขึ้นจะทำให้ แสงนี่เด่นชัดขึ้นครับ ก้อนหินที่ว่าโยที่น้ำตกก็เอาสีทึบๆไปแตะๆให้เป็นเงาขึ้นมา มันก็จะเห็นชัดขึ้นมาเอง ต่อไปกับก็เอาสีขาวมาใส่เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบน ลงข้างล่างก็ค่อย ใส่น้ำเข้ามาโดยที่ไม่ต้องใส่ให้หมด ก็ตีสีขาวเป็นฟองน้ำไปเรื่อยๆครับ ที่ด้านล่างก็ เอาสีขาวจากปากกา ใช้พู่กันอันเล็กดำเล็ก มาค่อยๆตีให้เป็นริ้วน้ำ ที่เห็นที่ไกลๆครับ ด้านล่างก็ใช้ พู่กันจุ่มสีเขียวมาตีเป็นใบไม้ไม่ได้ถ่ายไว้ครับถ่ายไม่ติด ก็จะเห็นได้ว่าตีเป็นใบไม้เสร็จแล้วอายานก็เอาพู่กันสีขาว พู่กันจุ่มสีขาวผสมสีน้ำตาลมาทำเป็นกิ่งก้านของใบของต้นไม้ นี่ครับ ก็แต่งไปเรื่อยๆตามต้องการครับใส่กิ่งใส่ไรเข้าไป หลังจากที่พอใจแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปตกแต่งฝาผนังเป็นกรอบลอยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ